สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมาให้แนวทางในการ modify แอมป์จิ๋วบลูทูธยี่สิบ วัตต์สเตอริโอบอร์ดนี้นะครับ ซึ่งเป็นบอร์ดที่ผมเคยประกอบลงตู้ลำโพงบลูทูธนะฮะ ซึ่งจะนำมาทำเป็นบอร์ดระบบ สองจุดหนึ่ง นะครับ เพราะว่าเดิมๆเขาจะเป็น สองจุดศูนย์ ยี่สิบ วัตต์สเตอริโอนะครับ เป็นบลูทูธซึ่งจะมีบอร์ดซีรีส์เดียวกันนะฮะ จะเป็นบอร์ด สองจุดหนึ่ง นะฮะ ผมก็เลยจะโมเอาบอร์ด GEMAUDIO นะฮะ นี่นะครับ เป็น sub ร้อยวัตต์นะฮะ mono นะครับ ต่อพ่วงกับบอร์ดนี้นะฮะ เราก็จะได้บอร์ดระบบ สองจุดหนึ่ง Channel นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยงนะครับ ผมจะเพิ่มไฟนะครับ จาก สิบสอง โวลต์เป็น สิบสี่ โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวบอร์ด GEMAUDIO นี้จะให้ไฟเลี้ยงที่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์เลยนะฮะ และสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าให้ผมแนะนำการต่อ บอร์ดแอมป์จิ๋ว แซด เค ที บี สองหนึ่ง แล้วก็ เอช ที สองหนึ่ง จุดต่อสัญญาณ Line Out นะครับ จะทยอยทำคลิปนะครับ อุปกรณ์บางตัวก็ผมยังไม่ได้มีนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวรออุปกรณ์เข้าผมก็จะทยอยทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เอาบอร์ดบอร์ดนี้ไปก่อนนะครับ จริงๆ plate เขาจะเป็นตัวนี้นะฮะ พอดีผมใส่ plate นี้ลงตู้นะครับ แล้วก็จะถอดออกมา modify ก็เลยมาเป็นรูปแบบนี้นะฮะ อาจจะงงว่า ไม่เหมือนที่อยู่ในรูปนะครับ นี่นะครับ ครับก่อนอื่นก็เดี๋ยวแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะฮะ แหล่งจ่ายไฟผมจะใช้แบตแพ็ค ตัวนี้จะเป็นไฟ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ อันนี้มี หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ อยู่ ห้า เซลล์นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มีตัววัดโวลต์นะครับ เป็นชุดที่ผมต่อสายไปแล้วนะครับ ชุดวัดโวลต์นะฮะ ตัวนี้จะเป็น บอร์ด step down นะครับ แอล เอ็ม สองห้าเก้าหก นะครับ ผมจะลดไฟจาก ยี่สิบเอ็ด โวลต์เป็นไฟ สิบสี่ โวลต์ มาเลี้ยงกับบอร์ดแอมป์จิ๋วนะฮะ อันนี้แจ็คชาร์จนะครับ แล้วก็สวิตช์ on off นะครับ เป็นสวิตช์ main นะฮะ แล้วก็สายไฟสายสัญญาณนะครับ สัญญาณเส้นนี้ก็จะจำออกจาก บอร์ดแอมป์จิ๋วนะครับ แล้วก็บอร์ดแอมป์จิ๋ว ยี่สิบ วัตต์สเตอริโอนะครับ มีบลูทูธในตัวนะฮะตัวนี้ และตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดขับ sub GEMAUDIO นะครับ ตัวนี้จะเป็น mono ร้อยวัตต์นะครับ อันนี้เป็น volume แล้วก็ตัวนี้เป็นปรับความถี่นะฮะ แล้วก็สัญญาณ input เข้าตรงนี้นะฮะ ก็จะต่อออกจากนี่นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ในการทดสอบผมก็จะทดสอบด้วยลำโพง สองตู้ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตู้ sub อีกตู้หนึ่งนะครับ มาดูวงจรกันเลยครับ แหล่งจ่ายไฟเริ่มต้นที่ไฟ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ต่อขนานกับแจ็ค ดี ซี ชาร์จสายดำแดงนะฮะ วงจรเช็คแบตจะขนานกับแจ็ค ดี ซี ชาร์จสายแสดงจะถูกกดด้วยสวิตช์กดติดไฟดับที่ขั้วบวก ไฟเลี้ยงหลักคือ ยี่สิบเอ็ด โวลต์จะถูกตัดต่อด้วย main switch แล้วมาลดแรงดันด้วย แอล เอ็ม สองห้าเก้าหก เป็นไฟ สิบสี่ โวลต์ มาเลี้ยงบอร์ดแอมป์จิ๋วบลูทูธยี่สิบ วัตต์สเตอริโอขยายออกลำโพงเป็น สองจุดศูนย์ นะครับ และไฟ ยี่สิบเอ็ด โวลต์อีกคู่หนึ่งจะถูกมาเลี้ยงกับบอร์ดขับ sub GEMAUDIO ร้อย วัตต์ สัญญาณเสียง input ของบอร์ด GEMAUDIO จะถูก jump ออกจากแอมป์จิ๋วบลูทูธยี่สิบ วัตต์นะฮะ จุดที่ต่อก็คือตรงขา volume หกขานะฮะ ด้านซ้ายมือจะเป็น ground นะครับ ขวามือจะเป็นสัญญาณ จุดดังรูปที่ผมขึ้นให้ดูนะฮะ ครับทำการต่อสายตามวงจรนะฮะ สายสีแดงนะฮะจะเป็นขั้วบวกของแบตนะครับ จะออกมาหาแจ็คชาร์จนะฮะ แล้วก็ไปหาสวิตช์นะครับ สายสีน้ำเงินนะฮะผมให้เป็นขั้วลบของแบตนะครับ ก็ไปเข้าขั้วลบของแจ็คชาร์จ จุดต่อแบตตรงนี้นะฮะจะแยกเป็นสามชุดนะครับ ชุดหนึ่งคือแจ็คชาร์จ แล้วก็อีกชุดหนึ่งจะไปหาสวิตช์เช็คแบต แล้วก็โมดูลเช็คแบตนะฮะนี่นะครับ โมดูลเช็คแบตจะ jumper ตะกั่วตรงที่ เอส ห้า นะฮะ เพราะว่าเราใช้แบตห้าก้อน ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ นี่นะครับชุดเช็คแบตผมก็จะทำการใช้ปากคีบ คีบในจุดที่เราบัดกรีสายสามชุดนี่แหละฮะ เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเห็นได้ชัดเจนนะฮะ ถ้าต่อใช้งานจริงก็ต้องบัดกรีให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผมกดเช็คให้ดูนะฮะ ไฟจะติดนะครับ สี่ขีดนะฮะ ก็คือแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของภาคจ่ายไฟก็ถือว่าทำการต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แจ็คชาร์จ อ่า main switch และก็โมดูลเช็คแบตนะครับ ต่อไปจะไปต่อบอร์ดนะครับ ต่อสายขั้วลบที่ออกจากแบตนะครับ ก็จะเข้าในจุด ลบ input นะครับ สายสีน้ำเงินนี่นะฮะ นี่นะครับ ลบ input นะครับ จะต่อตรงเลยนะฮะตรงนี้ ครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับขั้วลบจากแบตนะครับ ต่อไปก็ขั้วบวกจากแบตนะฮะ ก็มาผ่าน main switch แล้วก็ต่อเข้าในจุด ไอ เอ็น หรือว่า input บวกของบอร์ด buck converter นะฮะ บอร์ด buck converter ผมปรับไฟไว้ที่ สิบสี่ โวลต์นะครับ ปรับ อา เกิกมาไว้แล้วนะฮะที่ สิบสี่ โวลต์ แล้วก็ output ก็จะไปเข้ากับบอร์ด ยี่สิบ วัตต์นะครับ บอร์ดแอมป์จิ๋วบลูทูธนะฮะ อ่า ตรง บอร์ด GEMAUDIO นะครับ ก็จะต่อเข้าในจุดนี้นะฮะ ก็คือจุดไฟ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ก่อนที่จะไปลดไฟนะฮะ เพราะว่าจุดนี้เราจะต่อตรงไฟ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ไปเลี้ยงบอร์ด GEMAUDIO โดยโดยตรงนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับไฟเลี้ยงบอร์ด GEMAUDIO นะฮะ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ออกจากแบตโดยตรงเลยนะฮะ ต่อไปก็จะ ต่อไฟจากบอร์ด buck converter นะครับ สิบสี่ โวลต์นะครับ มาเข้ากับบอร์ด แอมป์จิ๋วบลูทูธนะครับสายสีแดงเป็นขั้วบวกนะครับสายสีน้ำเงินเป็นขั้วลบนะครับ ผมต่อไว้ก่อนนะฮะ แล้วมาเข้ากับ output นะครับ output ลบของ buck converter นะฮะ สีแดง output บวกของ buck converter นะครับ จุดนี้คือไฟ สิบสี่ โวลต์นะครับ ตามรูปเลยนะฮะ ดูรูปเปรียบเทียบกันไปด้วยนะครับ ต่อไฟเสร็จแล้วก็จะเป็นการต่อสัญญาณ line out นะครับ แล้วก็ต่อลำโพงนะครับ
ครับในส่วนของไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงก็ต่อเสร็จแล้วนะฮะ อันนี้นะครับไฟบวกที่ออกมาจากบอร์ด buck converter นะฮะ ตัวนี้เป็น สิบสี่ โวลต์นะครับ บวกลบ วี ซี ซี นะฮะ แล้วก็ลำโพงด้านขวานะครับ บวกลบนะครับลำโพงด้านซ้ายนะครับ บวกลบนะครับ ไปหาตู้นะฮะนี่นะครับ ต่อไปก็จะเป็น จุดต่อสัญญาณ line out ไปหาบอร์ด GEMAUDIO นะครับ ต่อสัญญาณ line out นะครับ ground จะต่อขาริมตรงนี้นะฮะ สองขานี้จะถึงกันนะครับ เราต่อขาไหนก็ได้นะครับสำหรับ ground ของสัญญาณออกนะครับ ด้านขวานะครับ ก็สัญญาณด้านซ้ายนะครับ ถ้าต่อจุดนี้ก็คือ สัญญาณจะเป็นการแยกซับอิสระนะครับ เวลาเราเบา volume ตัวนี้นะครับ เสียงก็ยังจะออกอยู่นะฮะ เราก็เพิ่มลดเสียงอยู่ที่บอร์ด sub GEMAUDIO ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะต่อขากลางนะครับ ก็คือ volume ก็จะ control ทั้งสองจุดนะครับ พร้อมกันนะฮะ ครับทำการทดสอบนะฮะ เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ on switch เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ไฟติดนะครับ บอร์ด step down ก็ติดนะครับ บอร์ด GEMAUDIO ก็ติดนะฮะ แล้วก็บอร์ด แอมป์จิ๋วบลูทูธก็ติดนะครับ ยี่สิบวัตต์นะฮะ นี่เดี๋ยวเช็คไฟให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ไฟสี่ขีดนะครับ สี่ขีด อ่าในวัดไฟนะครับ ไฟจุดนี้นะฮะ อ่า จุดนี้นะครับ จุดนี้ อ่า ยี่สิบจุดสองหกนะครับ แล้วก็จุด output ของบอร์ด buck converter ก็ สิบสี่ โวลต์นะครับ ปกติผมใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะใช้ไฟเต็มสเปคของ ไอ ซี Class D ของบอร์ด อ่า แอมป์จิ๋วบลูทูธบอร์ดนี้นะครับ คือ สิบสี่ โวลต์นะฮะ ตามสเปคของ ไอ ซี Class D
ผมทำการทดสอบนะฮะ เปิดสวิตช์นะครับ นี่ผมเช็คแบตให้ดูนะฮะ นี่นะครับ แบตเต็มนะครับ
ไฟเข้าทั้งสามบอร์ดนะฮะ buck converter ไฟติดนะครับ บอร์ด GEMAUDIO ก็ไฟติดนะครับ แล้วก็บอร์ดแอมป์จิ๋วบลูทูธก็ไฟกระพริบรอการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ตอนนี้จะลองเฉพาะตู้ซ้ายขวาอยู่นะครับ ลำโพง sub ผมยังไม่ได้เปิด volume ของ GEMAUDIO นะฮะ เดี๋ยวค่อยๆเปิดนะครับ ครับค่อยๆเพิ่ม volume sub แล้วนะครับ sub ก็มี volume แล้วก็ความถี่ sub นะครับ จะเห็นว่าหน้าลำโพงจะขยับแล้วนะฮะ ครับตอนนี้ผมเบา volume ของแอมป์จิ๋วบลูทูธไว้หมดเลยนะครับ เบา main volume ไว้เลยนะฮะ จะเปิดเฉพาะ sub นะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะฮะเพราะว่าความถี่ต่ำนะครับเสียง sub จะไม่ค่อยเข้าไมค์นะฮะ แต่ว่าก็ถือว่าแยก sub อิสระได้นะฮะก็คือเบาบอร์ดบลูทูธนะครับแอมป์จิ๋วบลูทูธก็สามารถที่จะเพิ่มลด บอร์ดอา sub ได้นะฮะ ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับแนวทางการต่อบอร์ดแอมป์จิ๋ว สองจุดหนึ่ง Channel Modify นะครับ ก็หวังว่าคลิปคงเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมนัก diy ที่อยากจะลองดัดแปลงดูนะฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับหรือว่าอยากจะสนับสนุน Channel JEK DIY ก็กดที่ปุ่มขอบคุณได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ